ในที่สุดเกมที่ผมเฝ้ารออยากให้มาในมือถือก็มาจนได้กับ Devil May Cry Pinnacle of Combat ครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าในตอนนี้เกม Devil May Cry Pinnacle of Combat เล่นได้เฉพาะในเซิร์ฟจีนเท่านั้นนะ และบรรยากาศภายในเกมเรียกได้ว่ายกกลิ่นอายของความเป็น Devil May Cry บนคอนโซล มาอยู่บนเกมมือถือได้อย่างยอดเยี่ยมน่าชื่นชมมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล่ามอนสเตอร์ที่เราคุ้นเคยกันอยู่ดีแล้วตั้งแต่ Devil May Cry ภาค 1 จนมาถึงภาค 5 ที่มีในคอนโซล พร้อมระบบการเล่นที่เน้นการต่อคอมโบแบบเดียวกับเวลาที่เราเล่นในคอนโซลเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ปืนพก และกลับมาต่อกับการใช้ดาบพร้อม skill การใช้ดาบที่เน้นท่าการทำคอมโบที่แตกต่างกันออกไป ซึ่ง skill อาวุธเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้ทั้งดาบ ปืน หรือจะเป็นร่างกายของตนเองทำให้ Devil May Cry Pinnacle of Combat ต่อให้เราเล่นนานขนาดไหนก็ตาม ความสนุกในการเล่นก็ไม่มีวันหายไปอย่างรวดเร็วแน่นอน เพราะมี skill มากมายให้เราได้อัปเกรดในการเล่นได้เรื่อยๆ ตลอดทั้งเกมที่เราเล่นเลย ถือว่าตอบโจทย์ในการเล่นสำหรับสาวก Devil May Cry โดยเฉพาะ หรือจะเป็นจุดเด่นด้าน cutscene เท่ๆ ภายใน mission ต่างๆ Devil May Cry Pinnacle of Combat ก็มีฉาก cutscene เท่ๆ ให้เราดูตลอด mission ที่เราเล่นเลยก็ว่าได้นะครับ ลองไปรับชมกันว่ามันเจ๋งขนาดไหน
Now, party time! All right, miss. Let's chat. Or maybe not. You call this a party? Let's get crazy!
และสำหรับไอเทมภายในเกมเวลาที่เราเล่นก็มีให้เก็บ orb เช่นเดิม orb สีเขียวก็ยังคงเป็นไอเทมสำหรับการเพิ่มเลือดเหมือนเดิมนะครับ และ orb สีแดงที่ถือเป็นสกุลเงินหลักภายในเกม Devil May Cry ก็ยังคงมีให้เราต้องเก็บสะสมเหมือนเดิม เพื่อใช้ในการอัปเกรด skill ต่างๆของตัวเราเอง อีกหนึ่งเอกลักษณ์ก่อนเจอบอสทุกครั้งก็คือจุดช้อปปิ้งที่ Devil May Cry ก็ยังคงมีจุดนี้มาให้เราอยู่ภายใน mission ต่างๆของการเล่นเช่นเดิม หากใครที่คิดว่าบอสของเกมมือถือนั้นมันเป็นเกมที่เล่นง่าย สู้แป๊บเดียวก็ตาย สู้แป๊บเดียวก็ชนะแล้ว มันไม่ใช่กับ Devil May Cry Pinnacle of Combat หากคุณเปิดโหมด Hard การต่อสู้กับบอสทุกอย่างแท็กติกทุกอย่างที่เรามีในมือถือกับในคอนโซลเรียกได้ว่า soft ลงมานิดเดียวจริงๆ เราต้องจำแท็กติกต่างๆ ท่าต่างๆของศัตรูบอสต่างๆ ว่าเขาโจมตียังไง แล้วเราก็ต้องหลบให้ได้ ถ้าเกิดหากโดนขึ้นมาเนี่ยเจ็บหนักเหมือนกันไม่ใช่เล่นๆเลย และทุกครั้งในการต่อสู้กับบอสเนี่ยใช้ระยะเวลาในการสู้ครั้งหนึ่งกินระยะเวลานานเกือบ 5 นาทีต่อบอสนะครับ ไม่ใช่ต่อ mission ต้องบอกไว้ก่อนว่าโหดมากๆสำหรับการเล่นกับบอสภายในเกม Devil May Cry นี่แหละเป็นสิ่งที่หลายคนอาจรอคอยว่าเกมมือถือมันต้องโหดระดับนี้ดิ ไม่ใช่แป๊บเดียวชนะ มันน่าเบื่อเกินไป นี่ขนาดผมกอคลิปคูณ8นะ คือกอให้มันไวมากๆแล้วอะเราจะเห็นเลยนะว่าเลือดของบอสแทบลดน้อยมากๆต่อการตีหนึ่งครั้ง คือบอสมันอึดจริงๆอะไม่ใช่แบบตีแป๊บเดียวเลือดหายนะครับ เห็นแล้วนะว่ามันโหดมากสำหรับการสู้บอสภายในเกมนี้ การหาไอเทมมาเพื่อปลดล็อกการเปิดประตูเข้าไปอีก map หนึ่งเนี่ย Devil May Cry Pinnacle of Combat ก็มีนะ เรียกได้ว่าทุกอย่างที่คอนโซลมี ถูกหยิบยกลงมาอยู่ในมือถือให้เราแบบใกล้เคียงมากที่สุดจริงๆครับ คือไอเทมเราก็ต้องหาเพื่อไปปลดล็อกในการเดินต่อไปเช่นกันนะฮะ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างเดินเป็นเส้นตรงเนาะ และด้วยความที่ Devil May Cry Pinnacle of Combat เป็นเกมมือถือ สิ่งที่ขาดไม่ได้ของเกมมือถือเลยก็คือ รางวัลในการทำภารกิจในแต่ละวันที่ Devil May Cry Pinnacle of Combat ก็มีทำให้เราสามารถเล่นทุกวันเก็บเงินรางวัลตรงนี้ มาอัปเกรดอาวุธอีกทางหนึ่งก็ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเก็บเงินแค่ใน mission อย่างเดียวนะครับ เพราะนอกจากเราจะต้องเอาเงินมาอัพ skill แล้ว เรายังต้องเอาเงินมาอัพเลเวลอาวุธของเราด้วย นี่แหละอาจเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมต้องมีรางวัลให้เราทำภารกิจในทุกๆวัน เพราะมันไม่ได้อัพแค่ skill หรือว่าอัพความสามารถร่างกายของเรา แต่ยังต้องอัพเลเวลของอาวุธนั้นๆด้วย และยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆ เราก็ยิ่งจะเจออาวุธเรื่อยๆ ตามสไตล์ของ Devil May Cry อยู่แล้วเนาะทำให้การหาเงินในทุกๆวันเนี่ยภายในเกมเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย และสิ่งสุดท้ายที่เป็นความฝันที่อยากให้เป็นจริงก็มาอยู่ในมือถือเราแล้ว เราสามารถเลือกตัวละครและปลดล็อกตัวละครใหม่ในการเล่นเกมได้ ซึ่ง Devil May Cry Pinnacle of Combat มีให้เราในตอนนี้เลือกอยู่ด้วยกัน 3 ตัว Dante Vergil หรือว่า Lady นะครับ สำหรับรีวิว Devil May Cry Pinnacle of Combat Thisisgame ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ หากใครที่สนใจอยากเล่นแนะนำว่ารอเปิดเซิร์ฟไทยหรือว่าเซิร์ฟนอกประเทศจีนจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะ ณตอนนี้อดทนรอกันไปก่อนนะครับ เชื่อว่าเกมมาเมื่อไหร่ คุณต้องประทับใจอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นสายคนที่ชื่นชอบความแอคชั่นหรือคนที่เป็นสาวก Devil May Cry อยู่แล้ว ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์คลิป Thisisgame ของเราด้วย หากใครที่สนใจด้านวงการเกม สามารถติดตามข่าวสารของเราได้ทาง Facebook Page Thisisgame Thailand และเว็บไซต์
Hospitality is a bit overwhelming, don't you think?
thisisgamethailand.com ครับ เรามีการอัปเดตข่าวสารวงการเกมทุกวัน คุณไม่พลาดเรื่องเกมอย่างแน่นอน ไปพบกันครับ สวัสดีครับ